แหมเช้านี้มันอากาศสดใสจริงๆนะฮะหลังจากที่เมื่อคืนนี้แมนยูก็สามารถเก็บสามแต้มได้นะเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับก็เป็นของขวัญให้แฟนบอลหรือเด็กผีแดงที่ต้องถ่างตาตื่นมาดูแมนยูตอนตีสองนะครับผมเออก็อย่างน้อยก็ไม่เซ็งนะเก็บสามแต้มไปได้ต้องบอกว่าเกมเมื่อคืนนี้ประกาศ สิบเอ็ด ตัวจริงออกมาเนี่ย แฟนบอลหลายๆคนก็น่าจะใจชื้นพอสมควรเพราะว่ามาคัส แรชฟอร์ดสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ครับก็เล่นเป็นหน้าซ้ายรวมกับทางเมสันกรีนวูดที่เป็นหน้าเป้าแล้วก็เดนเจมที่เล่นเป็นหน้าขวานะครับผมนอกนั้นตัวเหมือนเดิมครับดีนเฮนเดอร์สันแม็กควายลินเดเลิฟลุคชอวันวิซาก้าแม็กเฟสบูโน่ฮะก็ลงกันครบครันครับมาเจอกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่ง ต้องบอกว่าฟอร์มก่อนเล่นกับแมนยูเนี่ยโอ้โหดีมากๆฮะทีม ไหนที่เจอกับเวสต์แฮมชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าโอ้ไม่แพ้ก็เสมอครับเล่นเก่งซะเหลือเกินครับแต่ว่าพอไม่มีเจสซี่ลินการ์ดที่ยืมตัวไปจากแมนยูฮะโอ้โหปรากฏว่าน้ามอยฮะจัดตัวผู้เล่นระบบ สาม ห้า สอง ครับแล้วเริ่มเกมขึ้นมาแม่งโอ้โหเล่นอุดคือแบบห้านาทีแรกนะที่แม่งบุกใส่แมนยูหลังจากนั้นแม่งเล่นอุดคือแบบเล่นเกมรับลึกนะครับผมนักเตะทุกคนของเวสต์แฮมเนี่ยลงไปยืนในแดนของตัวเองนะแล้วก็ใช้จังหวะสวนกลับซึ่งนานๆจะมาทีฮะก็ปล่อยให้แมนยูต้องบอกว่าเล่นสบายมากขึ้นนะถึงแม้ว่าอาจจะอึดอัดหน่อยที่ยังยิงประตูไม่ได้ในครึ่งแรกครับแต่ว่าแมนยูก็ถือว่าครองเกมได้นะต่อบอลถ่ายออกซ้ายออกขวาคือถ้าไม่มีช่องอ่ะแมนยูก็จะยังไม่เปิดกล้าแลกครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าแมนยูจะมีโอกาสประมาณ สองสามครั้งได้อยู่นะฮะในช่วงครึ่งแรกกับกรีนวูดนี่แหละที่ดูโดดเด่นสุดในครึ่งแรกไม่ว่าจะยิงไปติดมือไอ้เจ้าฟาเบียนสกี้แล้วก็ปัดไปชนเสาอย่างนี้แรชฟอร์ดได้มงแต่ก็เบาไปอย่างนี้ฮะก็ถือว่าแมนยูสร้างสรรค์โอกาสได้ดีกว่าฮะต่างจากเวสต์แฮมที่หาโอกาสยิงเข้าใส่แมนยูไม่ได้เลยครับผม แล้วก็จบครึ่งแรกศูนย์ศูนย์พอครึ่งหลังเนี่ยรูปแบบเกมก็คล้ายๆครึ่งแรกเวสต์แฮมแม่งก็ ถอยอยู่ในแดนตัวเองนั่นแหละก็คือไม่ไล่บอลด้วยนะถอยแนวรับลึกแล้วก็ปล่อยแมนยูเจาะเข้าไปสุดท้ายแมนยูแม่ง ต้องบอกว่าได้ประตูขึ้นนำเร็วนะฮะทำให้แมนยูเล่นขึ้นเล่นง่ายขึ้นนิดนึงฮะก็เตะมุมบูโน่โยนเข้าไปปุ๊บมงตุ้งตะข่ายครับ ภาพก็ตัดมาที่แม็กโทมิเน่แหมดีใจกูก็นึกว่ามึงยิงได้ฮะมาดูภาพช้าเป็นเฟรกดอสันที่หม่งเข้าประตูตัวเองซะอย่างนั้นพอแมนยูขึ้นนำมันก็เลยง่ายไง แมนยูก็สามารถที่จะถอยลงมาเล่นเกมรับได้นิดนึงแล้วก็ปล่อยให้เวสต์แฮมเขา ทำเกมบุกใส่เพื่อที่แมนยูจะสวนกลับนะซึ่งเวสต์แฮมพอบุกใส่แมนยูก็ต้องวันนี้ชมกองหลังของแมนยูแฮร์รี่แม็กควายก็โอ้โหสกัดเด็ดขาดมากลินเดเลิฟก็จับจับตายไอ้เจ้ามิเคลอันโตนิโอได้อยู่หมัดนะฮะแบ็กซ้ายขวาอย่างเฟร็ดกับลุคชอเนี่ยเกมรับก็ค่อนข้างดีเติมเกมลุกก็ถือว่าใช้ได้นะ แผงเกมรับดีมากเลยฮะทำให้เวสต์แฮมเนี่ยเจาะไม่ได้เลยครับยิงเข้ากรอบเป็นศูนย์ครับใน เก้าสิบ นาทีฮะแล้วก็แมนยูเนี่ยมีโอกาสบวกประตูที่สองเพิ่มฮะจากจังหวะสวนกลับประมาณ สองสาม ทีฮะมีทีหนึ่งที่ไอ้เจ้าเดนเนเจมหลุดไปกระจายพลาดไปในจังหวะสุดท้ายฮะมีกรีนวูดหลุดเข้าไปยิงชนเสาอย่างนี้ฮะก็ถือว่าแมนยูทำได้ดีขาดเพียงแค่โชคนิดหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะบวกประตูที่สองให้ได้ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับยังเพียงพอให้แมนยูคว้าสามแต้มได้ครับเพียงแค่ว่ามันอาจจะรู้สึกแบบลุ้นลุ้นแบบบีบคั้นหัวใจเหลือเกินเนี่ยเพราะว่ามันนำอยู่ลูกเดียวมันก็มีโอกาสโดนยิงเติมตีเสมอได้เพราะว่าหลายๆนัดที่ผ่านมาแมนยูแม่งชอบโดนยิงโดนยิงตีเสมอช่วงทดเจ็บนะก็ไม่เป็นไรเกมเมื่อคืนนี้ยังเอาตัวรอดมาได้ครับทำให้แมนยูกลับมายึดที่สองอีกครั้งหนึ่งฮะก็ต้องบอกว่าที่สองมันเป็นของข้านะผมจะปล่อยให้ใครยึดไปนานแบบนี้ก็ไม่ได้ครับทำให้เลสเตอร์ที่ตอนแรกแซงแมนยูขึ้นไปหลังจากที่ถล่มเชฟยูไป ห้าศูนย์ นะก็ถูกดีดกลับลงมาเป็นที่สามเหมือนเดิมแมนยูก็ยึดที่สองครับดังนั้นการลุ้น top four ในตอนนี้ของแมนยูเนี่ยค่อนข้างดูสบายใจเบาใจมากขึ้นนะเพราะว่าอ่ะก็คงมีแค่เลสเตอร์นี่แหละที่บี้กับแมนยูไปจนจบฤดูกาลครับที่เหลือก็ทยอยสะดุดกันไม่ว่าจะเป็นเชลซีเวสต์แฮมเอเวอร์ตันสเปอร์สะดุดเสมอแพ้กันหมดฮะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นแมนยูก็พยายามเล่นให้อย่างให้ได้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับเกมต่อเกมครับรับรองติด top four แน่นอนส่วน เกมนัดถัดไปของ Nohn United ครับก็จะเป็นศึกยูโรปาลีกเลกที่สองครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับก็แมนยูจะต้องบุกไปเยือน เอซีมิลานที่อิตาลีครับที่ซานซิโร่ครับสกอร์ลงนัดแรกเนี่ย หนึ่งหนึ่งครับแมนยูเสมอ ศูนย์ศูนย์ ไม่ได้ครับตกรอบเสมอ หนึ่งหนึ่ง ต่อเวลาถ้าเสมอมีสกอร์มากกว่า สองสอง ก็เข้ารอบครับหรือถ้าชนะได้ยิ่งดีครับก็อย่างน้อยมีแรดฟอร์ดกลับมาอาจจะได้คาวานี่กลับมาอีกหนึ่งคนนะก็น่าจะพอได้ลุ้นอยู่นะสำหรับเกมยูโรปาลีกในวันพฤหัสนี้ครับซึ่งเดี๋ยวความพร้อมล่าสุดจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับผม เย้